อะไรวะ สวัสดีครับ ไม่ได้ทักทาย ที่จริงเรือนั้นเป็นเรือที่ล่มนะ เรือเนี้ยเนี่ยแต่ผมซ่อม ซ่อมเรือ มันขนไม่ได้อยู่แล้วแต่อยากซ่อม ซ่อมเล่นๆ แน่นอนจะทำ ทำให้มันสวยเฉยไม่เรียบร้อย กองสำรวจ ซาซาเกโยซาซาเกโยชินโซวซาเกโย ซูซูเมคุเน โอ้โห มันว่ายน้ำมาได้ไงวะ เกาะมันอยู่ตั้งไกลไอ้อยู่ตรงนู้นเนี่ยไม่ได้ไกล มันว่ายน้ำมาถึงที่นี่ได้ไงวะ เพื่ออะไรฮะ เพื่อ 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 ตายเลย ศัตรูไม่ มันว่ายน้ำถึงฝั่งนี้ได้ไง ได้ไง เดี๋ยวมันน่าจะไปทั่วเลยแหละ แล้วก็เราคุ้มกันเกาะหนึ่งอยู่ เนี่ยเราคุ้มกันเกาะตรงเนี้ย นี่มันอยู่ใกล้มอนิเมนต์อะ ที่มันอยู่ใกล้ตรงนั้นอะที่มันมีสมบัติ มากมาย มาก มากกว่าเรือที่อยู่ใกล้ๆบ้านอีกอะ แต่ต้องคุ้มกันเกาะตรงนี้ มันอยู่ไกลมากเลย แค่ลงไปเล่นทะเลก็ถึงละ เดี๋ยวเป็นเกาะตรงนี้ก็อย่าให้ใครมาด้วยนะ เราเป็นเกาะ เราเป็นเกาะที่เราจะไปสร้างไม้ชับ เออฮะ เรากำลังจะสร้างกำแพงนะ You watch me. ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ เริ่มมีใครอยู่ไหมครับ เริ่ม เริ่ม ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยตามมาแล้วเป็นไงอยู่ใจ